ปกติแล้วของเราทางบริษัทไทยยูรีเทคนะคะ เราจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านงาน Polyurethane Concrete Flooring เป็นหลัก หรือพูดง่ายๆก็คือตัวงาน พี ยู ส่วนรองลงมาจะเป็นพวกพื้นประเภท Epoxy ค่ะ เนื่องจากว่าตัว Market ของเราแล้วก็ Target ของบริษัทเราเนี่ยค่ะ เราจะมุ่งเน้นไปยังลูกค้าประเภทพวกอุตสาหกรรมอาหาร เครื่องดื่ม โรงอาหารยา แล้วก็พวกรายผลิตที่เกี่ยวกับทางด้าน Food Industrial ลูกค้าที่ต้องการมาตรฐานพวก จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี Target ลูกค้าเราเป็นลูกค้าประเภทนั้นค่ะ พูดถึงซิก้าเนี่ยเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักตัวแบรนด์เป็นที่กว้างขวางในตลาดอยู่แล้วซิก้าเนี่ยมี Product ที่เป็น chemical เนี่ยสำหรับงาน Construction เนี่ย cover ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถามว่าเฮ้ยซิก้าเสิร์ฟอะไรให้ได้บ้าง คิดว่าเสิร์ฟได้ทุกตัวค่ะ เสิร์ฟให้ลูกค้าได้ทุกตัว ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าแล้ว ว่าลูกค้าเนี่ยโอเคกับผลิตภัณฑ์และราคาที่เราเสิร์ฟให้เขาหรือเปล่าค่ะถ้าพูดถึงความประทับใจของซิก้า เอาอันดับแรกก่อนเลยก็คือต้องบอกว่าเป็นโนว์ฮาวเนาะ เป็นชื่อเสียงของซิก้าที่มันมีมาอย่างยาวนาน เอาเป็นว่าเรารู้จักคำว่าซิก้าเนี่ยมาตั้งนานแล้ว พูดไปเนี่ยไม่ว่าจะลูกค้ารายไหนเนี่ยก็รู้จักทางนั้น ถ้าพูดง่ายๆคือว่าความน่าเชื่อถือเนาะ ลำดับที่สองความประทับใจก็คือค่อนข้างที่จะตอบสนองความต้องการของเรา อาทิเช่นเรื่อง Technical Technical Data และราคา ตอบสนองเราได้อย่างทันท่วงทีอันนี้ก็คือเรียกว่ามันเป็น service ที่ทางเซลล์ของซิก้ามีให้กับทาง Applicator อย่างเรา ก็คือนี่ก็คือความประทับใจที่เรามีต่อซิก้า คือมันรวดเร็ว แล้วก็ขอ Data อะไรไปหรือขอ Technical อะไรไปก็มี support ให้ได้ค่ะ